ประชุมร่วมเจ็ดฝ่ายเพื่อหาทางออกประเทศที่กอรสเป็นเจ้าภาพยังไม่ได้ข้อสรุปนัดถกอีกรอบพรุ่งนี้ พันเอกหญิงสิริจันทร์งาทองรองโฆษกกองทัพบกพร้อมทีมโฆษกร่วมแถลงข่าวผลการประชุมของกองอำนวยการรักษาความสงบเรียบร้อยหรือกอรส กับผู้ขัดแย้งทางการเมืองเจ็ดฝ่ายประกอบด้วยกกต.วุฒิสภาม็อบประชาธิปัตย์กลุ่มนปช.พรรคเพื่อไทยพรรคประชาธิปัตย์และผู้แทนรัฐบาลรวมทั้งหมดกว่า สี่สิบ คน โดยเปิดเผยว่าการประชุมกับคู่ขัดแย้งทางการเมืองครั้งนี้ถือเป็นครั้งแรกซึ่งในที่ประชุมได้มีการแสดงความคิดเห็นปรับความเข้าใจให้ตรงกันพร้อมสะท้อนข้อคิดเห็นแต่ละฝ่ายเพื่อแก้ไขปัญหาของบ้านเมืองซึ่งมีความเห็นตรงกันว่าหลังจากประกาศกฎอัยการศึกแล้วทำให้ประเทศมีทิศทางที่ดีขึ้นมีโอกาสให้ทุกคนตั้งสติและคิดมากขึ้น ท่าทีของทุกฝ่ายมีความพึงพอใจที่ได้มาพบปะได้ร่วมกันแก้ไขปัญหาทางออกให้กับประเทศเข้าใจเหตุผลของกันและกันพร้อมอยากให้มีข้อสรุปโดยเร็วที่สุดเพื่อคืนความสุขให้กับประชาชนบรรยากาศการประชุมเป็นไปด้วยความเรียบร้อยแม้ว่าแต่ละฝ่ายจะมีมุมมองที่แตกต่างกัน พันเอกหญิงสิริจันทร์กล่าวว่าอย่างไรก็ตามในการหารือวันนี้ยังไม่ได้ข้อยุติใดๆแต่ได้แสดงความคิดเห็นแสดงจุดยืนของแต่ละฝ่ายให้เป็นเหตุเป็นผลมากขึ้นและในส่วนเรื่องที่ติดขัดแต่ละฝ่ายจะนำกลับไปคิดและทบทวนเพื่อนำกลับมาร่วมหารือกันอีกครั้งในวันพรุ่งนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาที่สโมสรทหารบก การหารือในวันนี้เสมือนเป็นการให้การบ้านเพื่อให้ทุกฝ่ายกลับไปคิดซึ่งมีห้าประเด็นด้วยกันแต่ยังไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดใดๆ